สวัสดี ใครจะดูก็ดู ใครจะไม่ดูก็เรื่องของพวกมึงนะ มาเริ่มเกมกันเลย เสียเวลาวะ ฮัลโหล ลงไหนติ๊กเลย เฮ้ย โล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 อ๋อไม่มาแล้ว ฮัลโหล ลงไหนติ๊กเลย
ฮัลโหลครับ
เบอร์สองไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ได้ยินหรือไม่ได้พูด
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
โอเค ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
ไอเดีย
เบอร์สี่ด้วย ทำไมไม่ดูเบาๆยังเบอร์สี่ไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
อ๋อไม่ได้พูด <laughs> เปิดไมค์ auto เหรอ
เปิดไมค์ auto เปิดไมค์ auto
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คิดว่าเปิดไมค์แบบกดไง
อ๋อไม่ได้กดไม่ได้
เอาลงนี่ลงนี่
ลงนี่ลงไหนอะ
นี่ที่ mark ที่
นี่
mark
ขอบโลกเลยเหรอ
โนโวโน ใช่
ผ่านคือ
เปิดไมค์ auto นี่ถนัดแล้วเนี่ย
ถนัดถนัด
หรือว่าจะลงในบ้านวะ
อ๋อบักแดกแล้วกูเอาหันซ้ายหันขวาไม่ได้เอาตาย
เมื่อกี้ไอแฮกเกอร์ก็ตายนะเมื่อกี้
แฮกโง่อย่างวะ
เอาตายเหรอ
น่าสงสารมันนะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ใช้โปรแล้วยังตายไม่ได้ที่หนึ่ง
โถเอ้ย
สองตาติด
เล่นโปโง่ๆอย่างนั้นเนี่ยนะ
แม่งเจอโปรสองตาติดแล้วเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยรอบนี้อาจจะไม่เจอ สายดวงเกลือเข้ามาแล้วยังไงก็ไม่เจอเชื่อเถอะ เกมนี้ผู้พัฒนาเขาไม่ได้ทิ้งนี่เขาไม่มีเวลาว่างพัฒนานี่นั่งเช็คโปรทั้งวันเลยเท่าที่จำได้นะ 90% น่ะนั่งเช็คโปรอยู่อะส่วน 20% พัฒนาอยู่
เออขอให้มันทำต่อแล้วกัน
คนโดนยับเลยโดนโปรยับเลย
ก็ช่วงนี้มันก็โดนแบนกันบ่อยเหลือเกินไอชื่อยาวๆปริศนาปริศนาขึ้นขอบจอที่มันขึ้นมาด้านบนขวานั่นแหละคือโดนแบนทั้งนั้นแหละ โดนแบนแบบงงๆเลยอะประมาณนั้นนะเล่นๆอยู่ก็โดนแบนได้อะ
อ๋อ อ๋อเล่นเล่นอยู่โดนแบนเลยใช่ไหมไอ้พวกโปรเนี่ย
ใช่ ใช่เล่นๆอยู่ก็โดนไปเลยบินไปเลยอยู่ๆก็ ภาพตัดแล้วก็ตัวละครก็จะอยู่นิ่งๆถ้าคนในตี้จะเห็นนะเห็นอยู่นิ่งๆเลยประมาณนั้นอะ ไม่พูดไม่จาใช่โดนแบนถ้าขึ้นปริศนาชื่อปริศนาขึ้นบนขอบจอขอบขวา
อ๋อโดนแบน
นั่นแหละ
อืม
คือบินไปแล้วไม่ต้องพูดเลย
แม่งโปรเยอะชิบหายช่วงนี้
เอาอะไรได้50 บาท3 วัน
วัน
50 บาท3 วันใช่ใช่
50 บาท3 วัน
ใช่ 50บาท 3 วันสมัครใหม่ได้เรื่อยๆ
ได้เสียตังค์
โอ้โห
มันไม่ได้บอมันไม่ได้แบน IP ไงมันแบน ID ไง มันปรับให้สมัครเป็นไอ้นี่แล้ว
ป้อซื้อเลยป้อ
ID แท้แล้วรู้สึก แบบยังไงสมัครเป็นพวก
เฮ้ย เดี๋ยวต้อง
Gmail Hotmail แล้วอะ
ป้อเดี๋ยวนี้ซื้อเลย
เฮีย
เอาโปรล็อกเป้า
เจอภูเขา
เมื่อกี้อะแบบเมื่อกี้อะไอ้เหี้ยล็อกเป้า แม่งยิงโคตรแม่นเลย19
ล็อก
ตัวไอ้เหี้ย
ล็อกเป้าโดนแบนยากหน่อยเพราะมันไอ้นี่มันไม่ค่อย
มันดูยากนะเออ
ใช่มันดูยาก
แต่เมื่อกี้ดูรู้เลยพอมันเหลือมันตัวเดียวรู้เลยเหลือมันตีเดียวรู้เลย
แต่
อืมตอนแรกเล่นเล่นสไนไม่รู้ไงมันชัก
ใช่
เออตอนแรกเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่นเว้ยเออทางนู้นและ
เร็วไงแต่พอ
AW ด้วยไงมันน็อกเราก็เออมันโดนนัดเดียวก็น็อกไงได้ไง
อ่า
ใช่มันเนียนไงถ้าล็อกเป้าอะ แต่ถ้าเกิดมันมองมาจะไม่เนียน
ไอ้เหี้ยแต่ว่าพอ มันเปลี่ยนไอ้เหี้ยพอเปลี่ยนเป็น red dot แค่นั้นแหละเอาไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยคนละเป้าแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเก็บหมดตี้
ใช่ถ้าโปรถ้าคนเล่นแบบเก่งๆมาเล่นโปรมันจะโหดมาก แทบไม่ตายอะเอาง่ายๆแทบยิงไม่ตายอะ
อืม
ไหนหมดปืนหมด
เอาให้ได้โปรมันถูก
มันแบน ID ด้วยไง
ใช่มันแบนแค่ ID ไงมันไม่ได้แบนพวก IP เครื่อง
IP อืม
ก็ลองให้มันแบน IP เครื่องดูสิแทบจะไม่มีคนเขาอยากจะเล่นกันอะ เพราะว่ามัน
เออไม่มีใครเสี่ยงอ่ะ
เพราะมันไอ้นี่ไงมัน
ที่บ้านอ่ะ
เป็นคอมบ้านอย่างเรานี่เราก็เล่นคอมบ้านนั่นแหละ
อืม
ถ้าเป็นคอมร้านเกมก็โดนแบนทางร้านเลย มันจะแบนไอ้นี่ไงคอมแม่ไงเออ
อ๋อ อ๋อมันเลยไม่แบนนะ งั้นร้านแม่งซวย
ใช่ เจ้าของร้านเห็นนี่ตบหัวแตกเลยนะ
เออ
<laughs> เพราะมันปลดแบน
สมควร
IP ยากไง IP เครื่องอะมันปลดยากยากแบบจัดๆเลยอะ มันปลดนะมันปลดได้แต่มันไม่ได้ปลดง่ายขนาดนั้นไงมันปลดยาก
อืม
ถ้าโดนแบน ID ยังไงอะแค่เงินควักไปเท่าไหร่50ทู150ทูก็
ว่า
ปลดแล้ว จริงไหมล่ะหลายเกมเลยเนี่ยโดนแบน ID 50ทูก็ปลดแบนได้แล้ว IP นี่โดนแบนแล้วปลดไม่ได้นะ ต้องปลดเองนะ
อืม
คือเจ้าของเกมผู้พัฒนาเขาปลดให้ไม่ได้ไงเพราะว่ามันปลดไม่ได้โดนแบนแล้วคือโดนแบนเลย ที่รู้นี่ไม่ใช่อะไรนะมัน เคยแล้ว เคยเห็นเขาโดนแบนกันแล้วไง
อ๋อ
เขานั่งปลดกันเป็นวันน่ะปลด IP อ่ะ เคยเห็นเขาโดนแบนไงเลยแบบเอ้ยไม่เสี่ยงอะไรประมาณเนี้ยเวลาเราเล่นเกมอะไรเราไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงโปรเท่าไหร่ โดยเฉพาะบางเกมที่มันแบน IP อ่ะ นะ PUBG Steam นี่โดนแบน stream เลยนะ
โดนไปตีใช่
ใช่โดนแบน stream เลยนะบินไปเลยนะทั้ง stream นะ
กระเป๋าสามกระเป๋าสามใครไม่ได้กระเป๋าสาม ตู้คอนเทนเนอร์
มันก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยถ้าเป็น PUBG นี่ ดับทั้ง stream อ่ะ ส่วน GTA เราก็เล่นนะแต่ไม่ได้เล่นโปรเล่นตัวฉีด ปั๊มตังปั๊มตัง ตัวฉีดส่วนใหญ่ไม่โดนไง คอนเทนเนอร์ไหนอะ
ชั่วฉีด ไม่น่าเชื่อไม่มีคนมาลงนี่
เออนั่นสิตรงนี้ปกติต้องลงสิ
เออ
นี่ดุเลยนะแถวเนี้ยดุเลยนะ
ใช่ใช่
โคตรดุอ่ะ
อะไรวะ
อืม
ไหนวะ
แถวนี้ลงอย่างกับฝูงมดแต่บอกไว้ก่อนเลยแถวเนี้ย
ไม่ถ้ามันไอ้นี่ไงถ้ามันผ่านนะ บางคนมันก็โดดไม่ถึงไง
คูณหกคูณหก
คาใครเอาคาบ้าง
ไหนไหน
ไม่อะ M24 ดีกว่า
ไหนไหนอยู่ไหนพ่อ
M24 ดีกว่าใช่ไหม
ไหนวะ
นี่อยู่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 ชี้เป้าแล้วมากันแล้วมากันแล้ว
ใช่
โอเค
M24 มันดีกว่าไงเลยไม่เล่นคา
อืมนิ่งกว่าเหรอหรือว่าไง
มันแม่นกว่ามันยิงไวกว่าไงแต่มันแค่นี่ ยิงช้ากว่านิดนึงคือตอนยิงช้ากระสุนน่ะมันจะช้ากว่านิดนึง กระสุนเยอะกว่าด้วย
อ๋อต้องโหลดกระสุนใช่ไหม
โหลดกระสุนมันจะไวกว่าเพราะมันใส่แม็กเสริมได้ คามาโหลดกระสุนช้าไง
ใช่ใช่
ยิงกระสุนหมดแล้วโหลดโคตรนานเลย อันนี้แค่เปลี่ยนแม็กก็จบเลยไง แถมกระสุนมันไวกว่าช้าไวกว่าคาด้วยคาแรงกว่าก็จริงแต่อันนี้กระสุนมันไวกว่า พอ AW อ่ะถ้าเล่น AW จนเป็นอ่ะก็เล่นกระบอกนี้ได้ชิวๆเลยเข้าหัวทุกเม็ดยังได้อ่ะ ตกใจอยู่ๆก็ร่วง
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรแวบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ๆแหม
กระโดด กดผิด
นี่อันต้าจริงป่ะเนี่ยทำไมย่ามันไม่ขึ้นเลยวะถ้า PUBG Steam นี่น่าจะลกเลยมั้ง
ใช่ใช่ลกเลยลกเลยแต่ว่าสะดุดเลยแหละเจอคนทิ้งอะ เครื่องไม่แรงสะดุดเลย เอา M24 ยังไม่ได้ M24
ได้แล้วได้แล้วหาอะไรแจ่มๆ M24 นี่พอใส่ปากกระบอกปืนแล้วยังกับ AW อ่ะเสียงโคตรใช่เลย มีสะดุ้งเหมือนกันนะถ้าโดนยิงไกลๆอ่ะแล้วยิงแบบเข้าตัวอะไรเงี้ย damage มันพอๆกันเลยไงแต่มันไม่แรงเท่าแบบไอ้นี่ AW ไง AW มันนัดเดียวเข้าหัวไง ถ้าเป็นหมวก3 นะ GTA ปรับ Ultra ยังไม่ lag เลยเครื่องเนี้ย
มากกว่านั้น PUBG จะตีมากกว่า
ที่ลองมานะแต่พื้นที่มันไม่พอไง มีเกมเลยไม่กี่เกม
อ๋อพื้นที่ไม่พอ
ใช่เลยต้องก่อนจะซื้อเลยต้องเช็คก่อนไงพื้นที่มันเท่าไหร่ ไม่มีตังค์ซื้อ ตอนนี้ก็อย่าหาซื้อฮาร์ดดิสก์มาเพิ่ม
อ๋อ SD
ใช่ใช้ SSD อยู่ หาซื้อฮาร์ดดิสก์มาเพิ่มก่อน
SD
SSD 1 เมกะไบต์นี่แม่งแพงที่ผายเลยประมาณ 2,000 มั้ง ฮาร์ด
ใช่ใช่
ดิสก์ความบรรจุเท่ากันแม่ง1,000 เดียว
ไม่จริงนะ
เฮ้ย
ผมเห็นแล้ว
อ้าวเฮียแล้ว
เห็นแล้ว งานเข้า
วังเวง
โอ้เหี้ยแล้ว
งานมา
วังเวง
โอ้
นี่ไงมี
งานมาหา
ย
คันหนึ่งตรงนี้ป่ะวิ่งได้เปล่าวะ
รถด่วน
วิ่งไม่ได้คันนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
วิ่งไม่ได้
เอาแล
โอ้
งานมารีบ
ว
ยงานหยาบ
รีบหารีบหา
วังเวง
แล้วไอ้เหี้ย
รีบหา
เฮียตัวใหญ่เลยทีนี้
ยกตีเลยอันนี้
วังเวงแล้ว
เฮ้ย ยาไม่ได้เอามาเน
นักวิ่งยกตีเลย
ไม่ได้เอามาเยอะด้วยเอามาพอดียิงตายโหงแล้วกู
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแบ่งกันไป
โอ้โหยาแม่งไม่มีอันเดียวแล้วเนี่ย ยาน้ำไม่มีเลย
ใครขาดที่ นี่อ๋อยาน้ำเหรอ่ะผมเหลือขวดสุดท้ายเนี่ย
ยาน้ำมีอยู่6 ขวด
ไม่มีสักอันเลยเนี่ย
ถึงแล้วก็วงใหม่มาอีกแล้วดูทรงแล้ว
ใครมียาน้ำมั้ง
วงใหม่ก็นี่ไงเราก็ยังอยู่ในวงอยู่เราก็ยังอยู่ในวงอยู่
ขอยา ขอยาน้ำหน่อยใครมียาน้ำมั้ง
มา
มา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 
เดี๋ยว นี่2กระป๋องอยู่ตรงนี้
มาแบ่งมาแบ่งมาแบ่งกันมาแบ่งกันไปมีคนยิง flare gun
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
นี่ 2กระป๋องอยู่ตรงนี้นะ
300 300
แม่กันอยู่ที่ 295
ตรง mark เลยตรง mark เลย
300 300
เห็นยัง
บ้านโล่งบ้านโล่ง
โล่งจริงไหมล่ะเนี่ย
เอาหาหา
เอากูลืมปรับภาษาเนี่ยโอ้โห
ดูรถก่อน
ว่าแล้วทำไมกดไม่โดน
อ๋อหรือปรับภาษา
ใช่ว่าแล้วทำไมกดไม่ขึ้นลืมปรับภาษา
โอ้ยได้แล้วระเบิดควันอีกลูก
ไม่มีคนฟาร์มแล้วเปล่าวะเจอยาน้ำแค่อันเดียวอ่ะ
เอา
ยังไม่มีใครฟาร์ม
เมื่อกี้ก็ทิ้งไว้แล้วนี่เก็บยังอ่ะ
มาดูรถ ผมมาดูรถก่อนผมดูรถก่อน
ได้แล้วเก็บมาแล้วสองอันเก็บมาแล้วสองอัน
โอเค
ที่แถวนี้มีรถไม่ใช่เหรอวะอุ้ย red zone red zone
เอาไอ้ red zone red zone
เออ
เวรละเข้าบ้านก่อน
โดนก็โง่แล้วบอกเลยเลโซนอ่ะโดนยากจะตาย เฮ้ยคูณ6โอ้โหพอดีเลยพอดีว่าเล่นคูณ4ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
จัดไป
แต่ถ้าจะดีก็ต้องคูณ8สเปรย์ง่ายดียิงง่ายดี ปกติคูณ8ระยะใกล้นี่เขายิงกันยากเย็นเรานี่ยิงโดนง่ายง่ายเนาะ เล่นเกมพวกยิงสนังสไนบ่อยไงมันเลยชินไง
อ๋อ
มันเลยสเปรย์ง่ายหน่อย
ใครมียาบ้างเจอยาบ้างไหม
ยังไม่เจอ
ยาไม่มีสักอันเลยเนี่ย นันทศชิบหายตอนนี้กู
เล่นเกมพวกแนวสงครามโลกมาบ่อยไงสไนมันยิงยากกว่านี้อีก
ใครยิงใครยิงใครยิง
โปโลหายไปไหนวะ
เฮ้ยระวังระวังอุ้ย
เฮ้ยนี่ ข้างในได้หนึ่งกระป๋องปะ
มีน้ำเยอะเว้ยน้ำเยอะเว้ย
บ้านนี้น้ำเยอะแต่อย่างอื่นแม่งจะน้อย ยาอะไรเงี้ย
มียามีพยาบาลหรือเปล่า
เฮ้ยมี เป๋าหนึ่งอะ
เอ้าเฮ้ยผ้าพันผ้าพันผ้าพัน
ข้าวพันหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ วิ่งไปพันไป
ผ้าพัน
<laughs> วิ่งไปพันไป มัมมี่เลยนะน่ะ
อันนี้ อันนี้ผู้พันแน่ๆเลย
หมดหรือยังมาหมดหรือยังวะไอ้ซ่า
ผู้พันหมดยุคแล้วมัมมี่แล้ว
ว่า
เอาสังกะสีนี่มันเกาะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นเหรอถ้าของจริงนี่เกาะได้เนี่ย นั่นล่ะ
อย่าคว่ำนะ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 
เออ
อย่า
เฮ้ย
อย่าชนซะมากกว่านะอย่า
สัตว์ มึง
ไม่กลัวคว่ำ
แม่งจ้อง
วังเวงอีกแล้ว
แล้วแหละ
จะคว่ำอย่างเดียวเลย
ต้องกลัวชนด้วย
เอ้าอ๋อ
ไก่ไม่ยังเฮ้ยดูควันซะสิ
โอ้โห
โอ้โหไก่ขนาดนี้วิ่งปล่อยไดไอซ์มาเลย
<laughs> ไก่ย่างไม่ใช่ไก่ย่าง
อยู่นี่เว้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่เห็น อยู่นี่เว้ย
<laughs>
เอ้
ผมไม่
กลัว
ยขวามีรถพี่เปลี่ยนรถไหมขวาแต่มัน
เห็นควันนะ เลยนะ
ขวามี
buggy
ฮะ
รถขวามีรถ
เฮ้ยบักกี้
buggy buggy เออมี
ได้สองคนนะ
เชอร์กีเชอร์กีเชอร์กี
เก่งรถเก่งรถเก่ง
เฮ้ยเก๋งเออเก๋ง
เออรถเก่ง
เดี๋ยวยิงคันนี้เดี๋ยวยิงยางคันนี้เอา
เออ
ยิงยางดีป่าวะเนี่ย
ไม่ต้องยิงหรอกปล่อยให้มันขับคันนี้ไปแหละ เราได้ยิง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เออย่างไก่แล้วเฮ้ย
ไปไปไป
ไปไปไป
โอ้
go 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 go
ใครขับไปเลย
ไปเบอร์สี่ครับ
เอาโอ้ยไม่
ใครขับ
สามครับ
ใครขับก็ไม่รู้เลยตอนแรกเห็นคนอื่นเข้ากันก่อนก็งงอยู่ตั้งนานทำไมรถจอดอยู่นิ่ง
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้วหาที่ฟาร์ม
วงต่อไปอยู่ไหนอะ
โอ้แม่งเดือดแน่เลยบนเขาอ่ะ
บนเขาเลย
ขึ้นเขาเลยไหมล่ะ
ใช่เหลียวบนเขาขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลย
ถ้าเขาต้องไปด้านนี้หน่อยด้านตีนด้านนี้ขวาขวาเออ
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้เลย
ไปด้านขวาหน่อยเออ
ขอ ขอ
ถึงยอดนี่น่าจะมีคนน่ะ
จอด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 
เออมีตีนเขามีคนตีนเขามีคนอยู่ตรง
ไป
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั้นอ่ะมีคน230 330มีคน
เดี๋ยวเคลียร์บ้านนี่ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะ
เดี๋ยวเคลียร์บ้าน
ต้นไม้บังต้นไม้บัง
มาหน่อยมา
ต้นไม้บังอยู่หลังต้นไม้เลยกำลังขึ้นเขา ต้นไม้ข้างหน้าเราเลยเนี่ย330ขึ้นเขาอยู่ เอาแวะหมู่บ้านเข้าฟาร์มเหรอ
เดี๋ยว ฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วบ้านนี้ฟาร์มแล้ว
ใช่มันต้องฟาร์มไปหมดแล้วเราว่า
เฮ้ยบนเขามีคนบนเขามีคน
นี่ไงเราก็อ้อ
บนเขามีคนบนเขามีคนเจอแล้ว
มไปทุ้งหลังมันสินี่ไง
มีรถมามีรถมา
มาทางไหนอะ
วางหลังวางหลัง
ระวังรถชนระวังรถชน
เชอร์กีเชอร์กี
เฮ้ยไอสัตว์กูโดนใครยิงวะ
ถอยไหม ไหวไหม มันอยู่กันครบตี้เลยเว้ย
โอ้ โหใจเย็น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  ใจเย็นแล้วเหลา
น็อกน็อกน็อก
น็อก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 
เอ้ย
น็อก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยฝั่งเราหลอยได้
โดนด้านนี้โดนด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
ฝั่งเราหลอยได้เดี๋ยวแป๊บนึง เคาะกระปุกก่อน
ตายตายตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
สองสองสอง เฮ้ยไม่โดน
ระวังหลังนะ มีหลังเข้าเปล่า
โดนโดน เจ็บหนักแล้วแม่งวิ่งแล้วน่ะ
ระวังหลังระวังหลัง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โอ้ยเกือบรอบป้อไปแล้ว
แอบก่อนแอบก่อนไอ้ป้อมึงอย่าไปวิ่งทะเลอะทะล่าอีกแล้วหาที่กำบังไว้ก่อน
หาหลังอยู่ไงหลังมันมีอยู่ตัวหนึ่ง้หลังมีอยู่
โอ
หลังบนเขาหลังบนเขา
ระวังบนเขาด้วยบนเขาแจมอีก
อุ้ยน็อกมันน็อกแล้ว หูดูแม่งสวนเกือบตาย เกือบตายครับท่านพี่น้อง
มีที่เสือกไหมมีที่เสือกไหม
ไม่มี
มีดิข้างบนน่ะระวังข้างบนเขา
บนเขาไม่เห็นเราตรงเราเป็นมุมอับอยู่
เขาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตายโหงและยาหมด จะลอยเท่าที่ลอย
มาที่ผมเอาที่ผม
จะลอยเท่าที่ลอยได้เราอยู่นี่อยู่นี่เลย
เฮ้ยมันยิงโอ้โห
เอาใครน็อกพี่ตีน็อก
ต้นไม้ ผมต้นไม้ต้นไม้โคตรไกลเลยต้นไม้ต้นไม้ระวังต้นไม้ต้นไม้เฮ้ย
ไม่อยู่ตรงเนินหินเนินหิน
พ่อเออมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยระวังระวังระวัง
ไม่เห็นว่ะ
ขึ้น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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ให้อยู่บนภูเขา
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย โอ้ยอยู่ในโซน
เฮ้ยเราต้องขึ้นทางอื่นเราต้องขึ้นทางอื่นถ้าขึ้นทางเดียวกันมันเราตาย
เฉย
โอ้ยเห็นแล้ว ยืนยิงเลยนะมึง
กลายเป็น ปาร์ตี้เลยอ่ะ
น็อก เขาน็อกเขาน็อก กำลังช่วยเพื่อนมันอยู่มันกำลังลงมาช่วยเพื่อน
ยาปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ไม่มียาแล้วหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วน็อก
โถ่เอ้ย
ยาอยู่ มียาอยู่พี่หนงเอาไปเลยนี่อยู่นี่
มันทันแล้ว
โถ่เอ้ยตายเราตายตายวงแล้วแหละเราอะ
ตายวงอยู่แล้ว
โอ้แม่งโหดชิบหาย
ก่อนตายขอตัวหนึ่งเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้
เออ
ย
แม่งเอ้ยไม่ได้ยิงหัวใครเลย ได้ยิงแค่หัวเดียวโถไม่นะ <laughs>
เข้าวงไปด้วยโอ้
เออ
เออ
ตายวงเว้ยไม่ยอมให้มึงยิงหรอก <laughs>
โถโอ้ตายวงหมดเลย
เอ้ย
ไปไปไปต่อต่อ
มา
เว้ย
จบเกมไว้เท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
It's time to reload.